อืมแล้วเอื้ออยากไปไหนอีกอะ เอื้อปักหมุดเลยปักเป็นร้อยคาเฟ่เลยก็ได้เดี๋ยวพี่พาไปให้ครบเลย
ได้ เอาจริง
จริง
<laughs> พี่รับโทรศัพท์ก่อนก็ได้นะ
ขอโทษทีนะเอื้อจริงพี่ก็ย้ำไปแล้วว่าวันหยุดอะพี่ไม่อยากคุยเรื่องงานยังโทรมาอยู่ได้อะ ฮัลโหลครับพี่ว่าไงครับ ผมกำลังจะเข้าห้องผ่าตัดครับ
ผ่าตัดเหรอ
ครับพี่
ผ่าที่ไหนอะ
ก็ผ่าที่โรงพยาบาลสิครับพี่ วันนี้ผมมาผ่าที่ชนพี่จำไม่ได้เหรอครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับพยาบาลเรียกแล้วอะนะครับพี่